สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของ Sayrung นะคะ เรามาต่อกัน อี พี ภาคต่อ อี พี สาม ค่ะ เอ้ย ใช่ อี พี สี่ ค่ะ อี พี สี่ ในการหาวิธีลบคราบรอยน้ำมันหยอดโซ่ที่เปื้อนขากางเกงของเรา โดย อี พี สี่ นี้เราจะใช้นี่ค่ะ สี่สิบ ดีกรีค่ะ เราก็จะเปิดมันก่อนนะคะ สี่สิบ ดีกรีค่ะ พี่น้องเอ้ย Sayrung ไม่ใช่เมรีขี้เมานะคะ <laughs> เราก็จะเปิดยังไงล่ะ เดี๋ยวนะ เราก็ยังไงล่ะคะ โอ้ โอเคค่ะ สี่สิบ ดีกรีนะคะ เราเทนิดนึง เทไม่เยอะมากนะคะ เรียบร้อยค่ะ เราเท สี่สิบ ดีกรีเรียบร้อยแล้ว เราก็ปิดฝาไว้กินอีกหลายวัน <laughs> ไม่ใช่ เราก็ปิดฝาไว้ ไว้กินได้อีกหลายวัน คือถ้า สี่สิบ ดีกรีเนี่ยนะคะ ไม่ประสบความสำเร็จ Sayrung ก็มีแผนที่จะใช้ สี่สิบ ดีกรีในเรื่องอื่นค่ะ คือมอเตอร์ไซค์ของเราที่บ้านด้วยความที่ไม่ได้ขับนาน มันสตาร์ทไม่ติดค่ะ เราก็จะไปขอแรงพี่รปภ.มาช่วยในการสตาร์ทเครื่องมอเตอร์ไซค์ให้มันติด แล้วเราก็จะตอบแทนพี่รปภ.ด้วย สี่สิบ ดีกรี ถ้ามันไม่สำเร็จนะคะ แต่ถ้ามันสำเร็จมันน่าจะได้ใช้เยอะพอสมควรนะคะ อ่ะ เรามาดูกันว่า สี่สิบ ดีกรีของเราใช้ได้ไหมนะคะ จุ่มเลยค่ะ นี่ค่ะ แอลกอฮอล์ จุ่มไปแล้วใน สี่สิบ ดีกรีค่ะ แล้วเราก็มาค่ะ เช็ดสิคะ เอารอยที่เล็กที่สุดก่อนแล้วกันนะ เนี่ยค่ะ สี่สิบ ดีกรี จุ่มค่ะ เช็ดค่ะ โห พี่น้องเอ้ย ไม่อยากจะบอกเลยนะคะว่า สี่สิบ ดีกรีที่เราจุ่มเนี่ยค่ะ ก็ไม่ออกเหมือนกันค่ะคุณ เห็นชัดไหมอ่ะ สี่สิบ ดีกรีก็ไม่ออกค่ะ โอ้โห สี่สิบ ดีกรีก็แอลกอฮอล์เหมือนกันนะคะ ไม่ได้ผลค่ะ สี่สิบ ดีกรีค่ะ ไม่ได้ผลค่ะ cotton bud ยังไม่เปื้อนเลยค่ะคุณค่ะ สี่สิบ ดีกรี ไม่ได้ผลนะ สี่สิบ ดีกรีก็ไม่ออกค่ะคุณค่ะ อ๋อ สี่สิบ ดีกรี ไม่ออกค่ะ ไม่ได้สำลิดผลอะไรเลย สี่สิบ ดีกรี รอยเล็กๆนะเนี่ย รอยเล็กๆไม่ออกค่ะ รอยเล็กๆก็ไม่ออกเลยค่ะ สี่สิบดีกรีไม่ประสบความสำเร็จค่ะ อ่ะ มาชี้มูลกันที่รอยใหญ่เลย สี่สิบดีกรี ไม่ได้ผลค่ะ อืม สี่สิบดีกรี cotton bud ไม่ได้ผล แต่พี่เขาบอกว่าให้แช่ คนที่แนะนำเขาบอกว่าให้ซื้อเหล้าขาวมาแช่ งั้นเดี๋ยวเรามาลองเอาลงไปจุ่มใน สี่สิบดีกรีค่ะ อ่ะ ไป นี่ค่ะ อ่ะ นับหนึ่งถึงสิบวนไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เอาสักยี่สิบค่ะ สี่สิบดีกรี ไม่ได้ผลค่ะ ไม่ได้ผลเลย เหม็นคละคลุ้งค่ะ สี่สิบดีกรี ไม่ได้ผลค่ะ โอ้ย สี่สิบดีกรีค่ะคุณขา ไม่ประสบความสำเร็จค่ะ โอ้ สี่สิบดีกรีเอาไม่อยู่ค่ะ ไปไม่รอดค่ะ นี่ นี่แบบเปียกโชกด้วย สี่สิบดีกรีเลยนะ <laughs> ไม่อยู่ค่ะ เอาไม่ได้ ไม่ไปไม่รอดค่ะ สี่สิบดีกรี ไม่ออกค่ะ มีออกไม่ออกค่ะ ไม่ออกค่ะ ไม่ออก สี่สิบดีกรีไม่ออกค่ะคุณค่ะ โอ้ ไม่ออกค่ะ งั้นก็ปิดมันไว้นั่นแหละค่ะ สี่สิบดีกรีเนี่ยค่ะ เดี๋ยว โอเค เอาเป็นว่า สี่สิบดีกรีไม่ออก เรามาเจอกัน อี พี ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ